หืม
สี่
โอ้ปู่เอ้ยมาปึกเทเลผู้ใดก็ได้
หืม
โอ้ นี่หยังน่ะ จิ
เป็นท่าล่ำบ่ปูหรือว่าท่าอันใดเนาะบ่า
เป็นท่าล่ำแต่ว่าหันหนีบไว้ เมื่อ
หืม
นี่โป้หนีบไว้บ่ได้จังได โอ้ยปึกหลายปู่เอ้ย
หืม
นั่นเนี่ยได้เนาะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเอาวันนี้มาติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศอยู่ที่วังจอกหลอกครับผมเนาะ ด่วนเลยพี่น้องสำหรับใครที่รอคอย แนวทางปู่ฤาษีงวดประจำวันที่1 เมษายนเนาะ ปู่ว่า แตกแน่ สำหรับงวดนี้ แต่ว่าใครเข้ามาแล้วอย่าพลาดดูคลิปให้จบครับ เนาะสิเป็นตัวใด รอติดตามอีกสักครู่ครับผม
พวกควายเข้าคอก สารพัดเลขก็อยากจะเบิ่งบ้านนี่
ลูกก็ยาก
ลูกก็เนี่ย
แนวอยู่แนวกินอีก
แถมพ่อบ้านยัง ไปธุระบ่มา
ครับ
สารพัด
อ้าว
ก็ธรรมดาในหมู่บ้านก็จะวุ่นวายนิดหน่อยถ้าในป่าวังจอกหลอกนี่โหเงียบ
ครับผม เอารับชมย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ ไม่เป็นไรครับเนาะ ไปนอนฟังเบิ่งคักๆอย่าเลื่อนผ่านเด็ดขาดเนาะสำหรับตัวเลข
ต้องฟังมึงออกแล้วมา
บอดไปแล้วบ่นี่เขย่าก็บ่ตื่น ดอกนี้เงียบละดับ
เอามานี่ เนาะก็มารอติดตามรับชมรับฟังครับผมเนาะอยู่ที่วังจอกหลอกครับ วันที่29พี่น้อง เนาะปูนัดมารอบ2ครับศีลที่2เนาะแล้วก็เป็นศีลสุดท้ายของงวดประจำวันที่1เนาะ
จักจันมาพอดี
สิเป็นตัวใด สิฟันธงตัวใดตัดเชือกตัวใด เนาะอย่าพลาด รอติดตามนำกัน
ปานาเม ตังสเมตาอาภาทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันดริเควิมาเน ทิเปราเทจักขเมตรุบนัคคะอเนเคอาวัตุมิเคเต ภูมาจยันตุเทวาทระทระวิสเมยักขคันทัปปนาคา เตทันตาสันติเกดังมุนิรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสบนกโรอาจัมปทันตาธัมมัสสบนกโรอาจัมปทันตา ธัมมัสสวนกโรอาจัมปทันตาสาธุสาธุสาธุเนอผู้ข้าขออาราธนาทวยเทพยดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินรุกขเทวา พญาอินทร์พญายมพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่แม่นางพระธรณี พระแม่คงคา ขอให้ผู้ข้าได้อาราธนาทวยเทพยดาทั้งหลาย จงมาช่วย ผู้ข้าให้บรรลุตามความพึงปรารถนา ขอกายวาจาใจผู้ข้าได้ศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เลขภารนาทีเลขท้ายทั้งสามตัวของรางวัลที่หนึ่งวันที่จะออกบันอะไร
วันเสาร์ที่1 เมษายนครับ
2566
ครับ
เลขที่จะออกบันที่หนึ่งตรงกับวันเสาร์
ถูกต้องครับ
เดือนเมษายนเนอปู่เอ้ยที่จะถึงนี้แหละ ขอจงมาเปิดจักขุทบันกายทบันวจีทบันมโนทบันของผู้ข้าก่อกาเตริชโชหาระรังริชระรังอาตติ อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังทิสวานาตังนะโมพุทธายะจงมาเปิดเรขยันโตสันโต เรขยันตังสันตังวิกังคเรคัจฉาหิโอกาเสติทาหิทัตถาภาพุทโธพุทโธพุทโธภาธัมโมธัมโม ภาสังโฆสังโฆสังโฆพุทโธเมนาโท ธัมโมธัมโมพุทโธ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  พุทโธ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  พุทโธพุทโธพุทโธสัมมาอรหังพระพุทโธ เรขายันตังสันตังเครคัจฉาหิพุทโธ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 มามะมา อาราธนานิมนต์นิมนต์นิมนต์ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนิมนต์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 พุทโธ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  พุทโธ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  พุทโธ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 พุท โธพุทโธพุทโธ พุทโธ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  พุทโธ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  กาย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 วาจาวาจาจางจิจะโฟมาเธอพุทโธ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 กาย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 วาจาวาจากายกายกายวาจาพุทโธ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 
ม่นม่น
พุทโธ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 
ม่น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 ปูม่น
โอ้
พุทโธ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 
ม่นปูม่น
ปูม่นเด้อปูเด้
อม่นเด้อปูโอ้ลูกหลานมาหลายหลาย
ม่นเด้อปู
ม่นม่นปูม่น
ปู ไหนน้อปู
โค้งสุดท้ายแล้วมานี่ครับ
โอ้ปู่ฤาษี เอา ลูกหลานมาตามนัดปู
ตามนัดปูยิบกับมันพระมานี่
เนาะ มาขอ
เติมเลยลูกศิษย์ลูกหาโอ้
แม่งเมากะเต็มปู
อาจารย์เขามาเอาเงินฮะ
สิมาให้ปูเน้นย้ำ
ย้ำให้แล้วปู
ตัวเลข
ปูเอ้ย
วันที่1 เมษา รัฐบาลไทยปู
รัฐบาลไทย
เลขไทย3ตัว กับเลข ไทย2ตัว
ยังละปูนะ
อ๋อ หวานปูหวานม่วนได้
ม่วนแล้วมื้อนี้ปู
เอาปูเอา เต็มมากเลย
มา
ยังปู
หืม
สี่ สี่
โอ้ปูเอ้ยมาปึกเทเลปูอะไรก็ได้
หืม
โอ้ นี่ยังไง
เป็นท่าล่ำบ่ปูหรือว่าท่าใด
เนียบไว้เมื่อ นี่โป้นี่ไว้บ่ได้จังไหน โอ้ยปึกหลายปูเอ้ย
หืม
นั่นเนี่ยอะไรเนาะ สี่เออเบ้าในผู้อันแนม
แม่นบ่ล่ะปู
แม่นบ่ปูเอ้ย
เอาวังปูเอ้ย
หืม
เนี่ยอะไรเนาะ
โอ้
โอ้
ปูน้ำมะพร้าวก่อน
เอาน้ำข้าวบ่ปูครับ
ฟังนั่นกะซี่ฟังนี่กะซี่
น้ำข้าวซ้ำเมื่อยครับปู ม่นครับม่น ครับผมโอ้ยปึกเลยเขียนนะปูเลยปูเขียนนะครับปูเอ้ย
ฟังหนึ่งกะซี่บ่ปูอีกฟังหนึ่งกะซี่บ่ปู
ปึกหลายปูเอ้ยเอา เอาเต็มมากมา
44 ประกบกัน
แนวไหนมาหาอย่างเขา
ฮะ
แนวไหนสนุก
ซี ประกบกันบ่
เฮ็ดจังซี่มาประกบบ่
จักแล้วมันปึกถึงแล้ว
อืม
มนต์ปูสันนะ เขียนให้อยู่
เขียนแล้วก็สิ
หื
สี่
44
สี่สี่
อ้าวสี่สี่
เอาเป่าคือว่าตัวนี้
สรุป เป่าอีดีบ่ปู
เอา
เขียนให้ปูก่อน
ม่นม่นปูม่น
เออม่วนก่อนปูส่งไว้ก่อน
ม่นม่นถ้าเมื่อจักบาทนึงครับ
เอาเดี๋ยวปูกันน้ำมะพร้าวแป๊บนึง
ฉันนางพาจักแบบกันครับเธอเป็นเขียนให้
พญาควายสองตัวสี่ขา เพื่อเป็น42หรือว่า44นี่บ่ปูอยู่เลย
อีกบ่ปู อีกบ่ครับจังหน่วยบ่ครับ โอ้
โอ้
โอ้ มีแห้งสบายตัวไปเลย
คักแล้วเลยปู
แล้วอ่านเนี่ยเอ้า
อันยกมืออีกแล้ว
อ่านอีกแล้ว
โอ้สี่สี่
สี่
เลยล่าง
42บ่ปู
ไปเดี๋ยวเป๊ไปร้านเหนียวนะ
โอ้
ไปหลับไทยบนปู
อย่าเปียอย่าเปียเดี๋ยวเอานั่นนิ่งไว้เด้อ
ห้องเป
เอาน้องปูเอ้ย
คือบ่คือกันที่ปูอยู่นี่
แม่น
เกิดบ่คือกันนะ
มาหลายเลยเด้ปู
มันหลายหลาย เกิดบ่คือกันครับผม
มันบ่คือหาปูงวดนั่นเด้
อืม
44หรือว่า42
ก็จะ
หึ ปิดปากโบ่ให้เว้าพี่น้อง
ปิดปาก
เขียนให้บ่ปู
เขียนได้บ่ปูครับ อ๋อ
เดี๋ยวเราก่อนเพิ่น
โอ้ให้ฟังเอา
ฟังเอาเอา
มาตัวเพิ่นถามเนาะ
เอา
เอา
เพลงไหนปู ยังยืนยัน
ยืนยันอยู่
ล่าง
ล่าง
ลงลาง
ล่างปอปูครับผม
อืม
44
ล่าง
ล่าง
เอา44ล่าง
44ล่าง
เนาะ
สามตัวบนนี่บ่
<laughs> สามตัวบนปูยังเน้นตัวเก่าบ่ปูหรือว่าตัวใดมีเพิ่มเติมบ่ลูกหลานถึงมาให้ย้ำ
สามตัวบน เอามาลูกปู่
942
942 9 4 2บนบ่ปู่ล่าง44
ล่าง 44
โอ้
942
บน942ล่าง44
44ตึกใจปู่หลาย
เอาสาธุ
โทษนะปู่เอ้ย
เอาสาธุสาธุครับผม โอ้ อยู่แล้วเนาะปูเนาะ
เพื่อที่อยู่ก็จังมั่งแล้วปู่ห้ามบ้านนี่เนาะ
ไม่เราไม่ช่วยคลายขึ้นแล้ว
โอม ลึรือลึรือโอมลึสีดาบทลึรือลึรือโอมนะโมพุทธายะโอมนะมะพะทะโอม
สรุปนะคะ สรุป
ล่าง
คืนนี้
44ครับผม
มีสำนี
ครับของก็กดได้กดแชร์ให้เพิ่นมหาเฮงพารวย
อื
กับหยังก็เจ๊เจี๊ยบติว
ม เออค่ะ
เจี๊ยบ
เอาสำหรับวันนี้วันที่29ครับ
กดไลค์กดแชร์
แม่น
เนาะ
โค้งสุดท้ายเลย
ก็คือ3ตัว
ครับ
942ยังยืนยันตัวเดิม
ตัวเดิม
เนาะ
ครับ
แล้วก็ล่างมาเพิ่มเติมคือ44ครับ
44อันตรายสัน
เนาะ
อันตรายอยู่
ก็42ตัวคือเก่า
ครับ
เนาะก็42 44
มันก็เป็น 42คือเก่าเด็กตัวเก่าครับผม
เอาตั้งสั่นละพี่น้องเนาะ
พิจารณาเบิ่งเอาเฮา
ค่ะเฮงปังรวยค่ะ
เฮงปังรวยๆ
เอา
สวัสดีค่ะ
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องซื้อง่ายพร้อม
แม่น
หวาน
อืม
หวานเลยหวานเลย
เนาะ หวานเจี๊ยบเลยรายงานนี่พี่น้องเอ้ย
หวานเจี๊ยบเลย
<laughs> เลขมาไม่เหมือนใคร
เนี่ยเขาเป็น
ค่ะ
เนาะ
หวานเจี๊ยบ
เพราะว่าปูว่า
อ่าค่ะ
เลขเป่า
ค่ะ
เลขเป่าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะ
ค่ะ
เป่าตาตองวดพุละปูว่า เลขออกมีโอกาสเป่า
ค่ะ
เนาะงวดนี้ก็เป่างวดหน้าก็ยังสิเป่าอีก
ค่ะ เป้าค่ะ
เอาวันที่1รู้ผล
ค่ะ
เนาะใครสิได้เฮน้ำกันบ่
ค่ะ
ในยินว่าวันที่1เนี่ยมาล่อเลยพี่น้อง
ค่ะ ลอยมาเอง
เอาล่อฟ้อนใส่แล้ว
รอดเลยรอฟอนใจโชค
น่ามีโศกเนาะ มีโศกเด้อ เอาโศกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกงวดนี้
ค่ะ
เนาะขอให้มีโชคมีหมานใครเข้ามาติดตามรับชมรับฟังร่ำด้วยสุขุทุกคนเนาะ
ขอบคุณมากครับมหาเฮงพารวยครับผม
ครับผมเอา
ค่ะ
โศกๆครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์เพื่อนติดตามกันไปเรื่อยๆที่เฮา
ครับผม
สายบุญสายบุญ
มากค่ะขอบคุณมาก
ครับผมเนาะสวัสดีครับ
โอ้เป็นเที่ยงแข็งเลยซีซี
เนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ